อ่ะสวัสดีครับวันนี้มาอัดคลิปเกี่ยวกับชุดนักฆ่านะครับ ก็พอดีมีน้องให้ ไอ ดี มารีวิวนะครับ จากเซิร์ฟเก้าสิบนะครับชื่อสตรอเบอรี่นะครับเจ้าของ ไอ ดี ชื่อไมค์นะครับชื่อน้องไมค์นะครับ ไม่รู้เป็นผู้หญิงผู้ชาย <laughs> น่าจะผู้ชายแหละเพราะเขาพิมพ์พับเขาพิมพ์ครับนะอ่าเป็นน้องผู้ชายนะครับ ก็ให้ ไอ ดี มารีวิวก็ ก็ขอบคุณครับเดี๋ยวจะให้ดูกันว่าชุดเนี่ยตั้งแต่เริ่มของ นักฆ่านะครับมันจะเริ่มชุดที่ชุดคัสห้าเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดนักฆ่า ชั้นห้านะครับก็เป็นเงินเงินเหมือนนักเวทนะครับเหมือนนักนักเวทชุดสองอ่ะแล้วก็มีดาบเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับผมว่าดาบนักฆ่าสวยนะแต่มันหาทำยากนะครับ อันนี้ชุดคัสห้านะครับแล้วก็ปีก เป็นปีก นึกถึงอะไรวะกันดั้มอ่ะ เออเคยเห็นกันดั้มที่มันมีปีกปีกแบบเนี้ย นี่อันนี้เป็นเหมือนชุด นักเวทนะครับสีเดียวกับนักเวท คลาสหกนะครับ แล้วก็ดาบชั้นหกนะครับเห็นปะผมว่าดาบสวยนะแต่จริงๆถ้าเอาไป เล่นก็เขาก็ไม่ค่อยเล่นกันละดาบเวทอ่ะเขาก็ไปเล่นทางนู้นกันมากกว่านะครับไปเล่นอาวุธธรรมดาปกติเพราะว่ามันหายากไง มาดูต่อกันที่ชั้นเจ็ดนะครับ เออแต่ทำไมชุดนักฆ่ามันคล้ายๆชุดนักเวทนะหกกับเจ็ดสีเดียวกันเลย ก็ดาบเจ็ดจะเป็นสีฟ้านะครับชุดจะเป็นสีม่วงนะครับปีกก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเกมมิวนี่ปีกส่วนมากจะไม่มีอะไรมากนะครับใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอย่างเดียวนะครับ อ่ามาดูที่ชุดแปดนะครับออกสีส้มๆนะครับ ออกสีส้มๆแดงๆนะครับแล้วก็ดาบแปดเฮ้ยสวยว่ะ อันนี้ดาบจะไม่ค่อยเห็นไงเพราะว่าไม่ค่อยมีคนทำใช่ไหมก็ต้องมาดูที่ตรงนี้เอาอันนี้ดาบแปดนะครับนี่สวยดีเหมือนกันนะครับ แต่อย่างว่าครับสวยแต่หาเล่นไม่ได้ก็นะ ดาบแปดนะครับ ปีกเต็มเลยเห็นปะ นี่ปีกเต็มเต็มเต็มหน้าตรงนี้ละเมื่อกี้ยังปีกยังไม่เต็มเลยตอนนี้เต็มแล้วนะครับใหญ่เต็มตัวนี้ละ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ชุดชั้นแปดกระดาบแปด มาต่อกันที่ชุดเก้าเลยนะครับ ชุดเก้านะครับเป็นสีส้มเลยครับ เป็นสีอะไรวะชาสีชาสีชาเย็น <laughs> ดาบเก้ากับดาบแปดทำไมมันคล้ายกันจัง เออ เห็นปะ ไม่ว่าสังเกตว่า ดาบแปดกับดาบเก้าแลจะเหมือนกันมากครับนี่ดาบแปดนะ เทียบกับดาบเก้านะครับแทบไม่ต่างกันเท่าไหร่เลย ก็คล้ายๆกันนะครับ ดาบสีเงินนะครับ นักฆ่านี่ดาบจะเป็นโทนสีเงินเกือบทุกอันเลยนะ มาดูที่ชุดสิบนะครับ ชุดสิบก็เป็นสีชมพูครับ เฮ้ยแต่ดาบสวย ดาบออร่าดาบสวยนะครับ ออกม่วงๆส้มๆนะครับ ครึ่งหนึ่งออกไปทางม่วง ครึ่งหนึ่งออกไปทางส้มนะครับ ชุดก็เป็นชุดสีชมพูนะครับ คิตตี้มุ้งมิ้งนะครับ <laughs> เป็นนักนักฆ่าสายคิตตี้นะครับ ก็ชุดสีชมพูนะครับ แต่ปีกนี่แบบว่าอลังมากเลยช่วงนี้นะครับ จะใหญ่ขึ้นมามากเลย แล้วก็ผมว่าสวยขึ้นเยอะอ่ะ ปีกสิบนี่ผมว่าอลังเลยล่ะ ถ้าเทียบกับปีกเก้านะครับ ดูที่ปีกเก้านะ ปีกเก้ายังก็มีก็มีตัวนี้ขึ้นมาแล้วอ่าแบตหมดนะครับ ก็ปีกเก้าก็มีตัวนี้ขึ้นมาแล้ว แต่ผมว่าสู้สิบไม่ได้เลยดูเก้ากับสิบนะครับ ถ้าเทียบเก้ากับสิบนะ ดูสิบแบบ แน่นนะครับ แน่น แล้วก็ มีออร่านะครับ เป็นประกายนะครับ มาต่อกันชุดสุดท้ายนะครับ ชุดสิบเอ็ดต่อ ตัวนี้น้องเขาก็ใส่อยู่นะครับ ชุดสิบเอ็ด ก็ออกเป็นสีแดงๆนะครับ แต่ดาบสวยมากครับ ดาบสิบเอ็ด ผมว่าดาบสวยนะ ดาบน่าเล่นมากเลย แล้วก็ชุดนักฆ่านะครับ มันจะมีทั้งหมดสองสายใช่ไหมมันจะมีสายเวทกับ สายเวทกับสายดาบนะครับ สองสายก็จะใส่ชุดเหมือนกันนะครับ แต่ว่า จะมีออฟตรงนี้นะครับที่ต่างกันก็คือถ้านักฆ่าสายดาบใส่สายดาบก็จะได้โจมกายตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นสายเวทจะเป็นโจมเวทตรงนี้แค่นั้นเอง เหมือนกันครับที่แหวนเหมือนกันนะครับ คุณสมบัติแหวนเนี่ยมันก็จะมีบวกโจมพลังโจมตีแต่อันเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นนักเวทนักดาบมันจะได้พลังโจมตีเท่ากันนะครับ เห็นปะเพราะว่าเป็นพลังโจมตีนะครับ เขาไม่ได้ระบุว่าเป็นโจมกายหรือโจมเวทนะครับ อันนี้ตัวนี้ยันสิบเอ็ดแล้วอ่ะเป็นไงล่ะ ถือว่าเยอะมากนะครับ ยันสิบเอ็ด อ๋อไม่ใช่นี่หว่า <laughs> อันนี้มันอันนี้มันยันสิบเอ็ดโชว์นะครับมาดูที่ตัวน้องเขาดีกว่า อ่าตัวน้องเขาใส่ดาบคู่นะครับ ใส่ดาบคู่นะครับ ก็ข้างหนึ่งบวกสิบหกข้างหนึ่งบวกสิบเอ็ดนะครับไล่ล่าตันแล้ว อันนี้ขาดอีกสองเอง ก็ถือว่าผมว่าเป็นนักฆ่าสายถึกเลยแหละ ถ้าใส่มังกรกระดูกห้าออฟขนาดนี้ มาดูออฟพูดของตัวน้องเขาดีกว่านะครับ ก็จะเป็นหมานะครับ แล้วก็เป็น บรรพการนะครับ แล้วก็เป็นมังกรกระดูกมังกรวิญญาณ ซึ่ง เอ่อ ตัวน้องสวยมากนะครับ แต่พูดต้องหา เขาเรียกอะไร ต้องหาคอมโบที่ที่ที่น่าจะสวยกว่านี้นะครับ อันนี้ถามว่าสวยไหมก็ก็ก็ถือว่าสวยระดับหนึ่งนะครับ บวกเลือดบวกอะไรนะครับ แต่คอมโบถ้าจะเล่นสายถึกแล้วนะครับ ก็ควรจะเป็นมังกรกระดูกนะครับ มังกรอ่ามังกรกระดูกแล้วก็ม้าทองม้าขาวนะครับ แล้วก็เนี่ย หมากับไอเนี้ยอัพสักเลเวลสิบก็ยังดีนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เปลืองแต้มมากหรอก เพราะอย่างตอนเนี้ยดูออฟรวมพูดของตัวน้องเขานะครับ เดี๋ยวดูออฟรวมพูดตัวเนี้ยเพิ่งเลเวลห้าสิบเองเห็นไหมถ้าถ้าเราอัพตรงนี้นะครับ ขึ้นมาเป็นหกสิบมันก็จะได้ตรงนี้เพิ่ม แล้วอัพตัวนี้มาอีกสิบก็จะเป็นเกือบเกือบเจ็ดสิบเนี่ยอัพสองตัวเนี้ยขึ้นมาสักสิบเอ็ด สิบสองอ่าขึ้นอัพขึ้นมาสักอย่างสิบเอ็ดเนี่ย มันก็จะได้ประมาณ เจ็ดสิบเนี่ยอัพให้ได้สักประมาณเจ็ดสิบมันก็จะได้เลือดได้พลังเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ อืม ผมว่าน่าจะมีนะแพนด้านี่เข้าไปลื้อถึงคลังครับ <laughs> นี่อ๋อพูดน้องเขาก็มีอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ได้ใส่แค่นั้นเอง นี่เราบุกถึงคลังนะครับ มีกันแตกตั้งสี่สิบห้าเม็ดนะ <laughs> อ่ะ มาดูพูดที่เหลือของน้องเขาดีกว่า เออ ก็มีหงนะครับสองออฟ เอาไว้ทำออฟได้นะครับ อ่านินกายนะครับ ป้องกัน อัตรา lucky ที่ critical นะครับ แล้วก็สะท้อนเสียหาย อืมตัวนี้ก็น่าสนนะครับสำหรับนินกายเนี่ย แต่ว่าออฟน้อยสู้ สู้ตัวนี้ไม่ได้แน่ครับ ตัวนี้ถึกกว่าเยอะครับ แต่ว่าตัวนี้ควรจะหา combo ที่ดีกว่านี้นะครับ อย่างที่พี่เคยแนะนำไปแล้วนะครับ ถ้าสายถึกอ่ะ ก็ตามนั้นนะครับ จะโหดกว่านี้เยอะ พลังลบจะขึ้นเยอะกว่านี้เยอะเลยครับ เพราะเนี่ยชุด สิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้พลังลบอยู่ที่ล้านหก ก็ ดันมันขึ้นไปอีกนิดนึงครับ เดี๋ยวเก็บพูดให้น้องก่อน นี่น่าจะเปิดฟรีได้มานะครับ เพราะว่าเป็นพูดล็อก ก็โอเคครับ ถือว่าตัวนี้สวยนะครับ ดูที่ damage ละกัน damage อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น นะครับ เพราะว่าไม่ได้เป็นสายโจมไง เป็นพูดสาย เป็นพูดสายป้องกันนะครับ มันก็เลยจะโจมน้อย ถ้าเป็น ถ้าใส่เป็น Eagle ออฟโจมห้าเนี่ย โจมน่าจะขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ สามแสน ได้นะครับ ปีกแปดนะครับ ปีกแปดนะครับ ฉายาเก้านะครับ แล้วก็ ยศน่าจะเก้าเท่ากัน สวยอยู่ครับ สวยอยู่ครับ เจ้าของ ไอ ดี เขาบอกว่ารีวิวเสร็จก็พี่ก็เอา ไอ ดี ผมไปแลกมาม่าสองห่อให้เขาก็พอแล้ว <laughs> เติมไปเยอะอะไรประมาณนี้ ล้อเล่นนะครับ เก้า บี เก้า ครับ ไอ ดี สวยๆนะครับ น้องเขาไม่ได้ขายนะครับ เขาให้มายืมรีวิวเฉยๆนะครับ นี่ เห็นไหม นี่ก็แสดงว่านี่เขาก็อัพอยู่นะครับ อัพเอายศอ่ะพี่กดให้ <laughs> เราต้องเข้ามาสำรวจให้หมดนะครับ ปีกนี่อ๋อ เพิ่งขึ้นปีกแปดนะครับดูขนนกแดงนะครับเห็นไหมหมื่นห้าอันนี้ขนนกแดงหมื่นห้าตัวพี่เพิ่งมีหกเจ็ดพันเองเพราะว่าตัวพี่ วี หก ไม่มีขนนกแดงนะครับพี่อาศัยเอาแลกเอาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาดูที่ขนนกออฟตัวนี้นะครับ ปัจจุบัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นเจ็ดสี่อัน ถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะถ้าพี่เดาไม่ผิดนะครับเจ็ดสี่อัน โอเคครับเจ็ดสี่อันถูกต้องครับ ยัน ยันแปดนะครับแหวนน้อยไปหน่อยนะครับ แหวนบวกสามถือว่าน้อยนะครับ แหวนบวกสามถือว่ายังน้อยอยู่ แต่จริงๆก็อย่างที่ว่าครับบางอย่างอ่ะมันไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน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 ก็บวกแหละอย่างที่พี่บอกอันนี้นี่หน่อยมันก็บวกแหละครับแต่บางทีก็ มันก็ อ๋อ ตัวน้องเขามีการ์ดข้างบนแต่ข้างบนนะครับข้างล่างนี่เขาไม่ค่อยได้เก็บนะ ข้างบนเขาเต็มทั้งหมดอ่าแปดเล่มนะครับ ก็ตัวเนี้ยจริงๆก็ไปเก็บมาก็ได้นะมันก็บวกเลือดบวกอะไรครับว่างก็เปิดทิ้ง เนี่ย มันจะบวกเลือดบวกอะไรก็พลังลบก็จะขึ้นมาอีกนะครับ ก็โอเคครับก็มารีวิวให้ดูชุดกันนะครับเดี๋ยวมากดดูกันอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับระหว่าง อันนี้ห้านะครับสีเงินดาบส้มนะครับหกสีเขียวนะครับ โอ้ค้างค้างค้างหกสีเขียวนะครับดาบก็ออกสีเขียวๆนะครับ แล้วก็เจ็ดนะครับ สีม่วงนะครับดาบฟ้านะครับ อันนี้แปดนะครับ ดาบออกเงินเงินฟ้าฟ้า อ่าแล้วก็เก้านะครับ แล้วก็สิบ ชุดมันจะหวานไปไหนชุดสิบ โอเคครับ ต่อด้วยชุดสุดท้ายนะครับชุดสิบเอ็ด กระตุกกระตุกกระตุกเลย โอเคครับจบคลิปแค่นี้แล้วกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับก็ขอบคุณน้องมาอีกทีนึงนะครับที่ให้ ไอ ดี มาให้ดูๆกันนะครับเพราะว่าก็เนี่ยแหละ ก็เอาไปลงในเพจนั่นแหละครับ เอาไปลงในในในช่องนั่นแหละครับ ก็จะได้ให้ทุกคนเห็นกันครับว่าชุดเป็นยังไง เพราะว่าบางคนก็ อยากเห็นนะพูดตรงๆคลิปนักฆ่านี่มีคนถามบ่อยมากนะครับ แต่ว่าไอดีนักฆ่าคัดแปดคัดเก้าอ่ะ การที่คนจะให้ยืมอ่ะ มันก็เข้าใจอยู่ครับ หลายๆคนก็นี่และอีกอย่าง พี่ก็ บางทีก็ไม่ไม่ค่อยได้ว่างอะไรขนาดนั้นนะครับ บางทีก็อัดคลิปนู่นคลิปนี่นะครับ อย่างวันนี้อัดคลิปเกมใหม่ไป สี่ห้า คลิปแต่ยังไม่ได้ลงเลย เดี๋ยวจะลงให้ดูกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ